แล้ววันนี้หวานพาทุกคนมาในจุดชมหมอกที่สวยมากๆที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือภูชี้ฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลนี่เลย 1,628 เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูหมอกกันดีกว่า เพราะว่าหมอกที่เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าสวยจนแบบอยากกระโดดลงไปเลย <laughs> แต่โดดไม่ได้นะ นี่ทุกคนเป็นไง สวยมากหมอกฟูขึ้นมามาก จริงๆ ตอนนี้เวลาที่เราอยู่อะ8โมงแล้วนะ แต่คือหมอกยังสวยอยู่เลย เราสามารถเดินขึ้นมาได้ตั้งแต่แบบตีห้าหกโมงก็เดินขึ้นมาได้แล้วนะคะ จะได้แบบหมอกแบบอลังการกว่านี้อีกไม่ต้องสู้แสงอาทิตย์มากเนาะ แต่ตอนนี้8โมงก็ยังสวยขนาดนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่เรามีป้ายเป็นแท่นประเทศลาว อ่ะเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเขตแดนเนาะ ไทยลาว นี่ สวยๆ แบบนี้เลยวู้ก็ติดตามคลิปเต็มของพวกเรากันได้นะคะ ที่ช่องเที่ยวส่งส่งค่ะ